ผมอยากรู้ว่าเกรียงเซาะร่องเนี่ยจะทำยังไงให้มันตรงครับ แล้วมีวิธีใช้ที่ถูกต้องไหมครับ
โอเค จากคำถามนี้นะครับ อันนี้คือเกรียงเซาะร่องจอยรอยต่อถนนคอนกรีตนะครับ ปกติเราก็จะตัดด้วยเครื่องตัดจอย แต่ว่าต้นทุนนี่มันสูงมากนะครับ บางคนก็ไปเอาแผ่นไม้ไปวางเพื่อให้ได้ร่องนะครับ ตามแบบที่เขากำหนดเพื่อลดต้นทุนนั่นเองนะ แต่ว่าบางครั้งพอเอาเกรียงนี้ไปใช้นะครับ ทำไมมันถึงจะตรงทำไมมันถึงเบี้ยวนะครับ วันนี้บ้าน เอ็น บี นะครับมีทริคมาบอกนะครับว่าเริ่มต้นทำยังไง อันดับแรกเราก็อาจจะต้องสร้างแนวมันก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะขึงเชือกเอ็นนะครับ แล้วก็ตีเส้นให้มันได้ได้ลายก่อน ทีนี้อัตราส่วนปูนแข็งปูนนิ่มมีส่วนหมดเลย ดังนั้นประสบการณ์ตรงนี้ต้องฝึกก่อนนะครับ ลองทำตั้งแต่ปูนนิ่มๆไปเลย ถ้าลิ่มตรงนี้มันมันยิ่งลึกนะครับ อันนี้ยังว่าลึกแค่สองเซนครึ่ง ตัวนี้ลึกถึง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ เมื่อมันลึกมาก โอกาสที่มันจะไปแหวกเนื้อหินนะมันก็กระทำได้ยาก ถ้าเนื้อคอนกรีตมันเริ่มจับไอ้ตัวก้อนหินแล้วใช่ปะพอมันเริ่มจับแล้วเนี่ยเราจะไปเอาลิ่มเนี่ยไปกระแทกเพื่อแหวกมันออกเนี่ย ถ้ามันจับแน่นมันก็จะมันก็จะแหวกยาก แนะนำว่าให้ดูพฤติกรรมของคอนกรีตก่อน เพราะว่า strength ปูนแต่ละหน้างานทั่วทั้งประเทศไทยไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ strength สั่งมาจากแผ่นปูนเท่ากัน มันก็คนละแผ่นปูนอีกนะครับ ถึง strength เท่ากันค่าความข้นเหลวก็ต่างกันอีกนะครับระยะทางในการขนส่งก็ต่างกันอีกนะครับ ดังนั้นประสบการณ์ล้วนๆครับที่เราต้องฝึก ทีนี้ หนึ่ง ตีเส้นให้ได้ก่อน สอง ด้ามที่เราเอามาใช้กับตัวอุปกรณ์นี้แหละนะครับ อันนี้ขันคอให้แน่นมันหมุนได้นะครับ ขันคอให้แน่นปรับคอองศาให้ได้นะครับ ด้าม เอ็น บี จะเป็นด้ามอลูมิเนียมที่มันยืดหดได้นะครับ ข้อดีก็คือว่ามันเหมาะกับใช้อุปกรณ์กรีดลายถนนคอนกรีต เหมาะกับเจ้าตัวเกียงบูโฟดตัวรุ่นเล็กเท่านั้น ไม่มีเวลาวิ่งหาด้าม โอเค อย่างนี้ก็ค่อยส่งให้ลูกค้าไปได้ แต่ถ้าลูกค้ายังพอบริหารจัดการเวลาได้ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้คู่กับตัวเกียงเซาะร่องนะ เพราะน้ำหนักมันเบา อย่างในคลิปของพี่เขาคนนี้นะครับเขาใช้ด้ามไม้ไผ่นะครับ น้ำหนักของด้ามไม้ไผ่มันก็เบาแน่นอน พอน้ำหนักเบา มันไม่สามารถไปกดลงหน้าใบตรงนี้ได้นะครับ จังหวะก็คือถ้าด้ามเราเสียบเข้าไปปั๊บน้ำหนักของตัวด้ามมันจะกดลงหน้าใบ แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะนิ่งขึ้น วางเชิดหน้าปุ๊บนิ่งๆหนักๆก็แหวกไปเลยครับคือประมาณนี้นะครับไอ้ตัวด้ามมีผลนะครับถ้าเบาเกินไปมันก็จะแหวกกับเนื้อปูนของลูกค้าไม่ได้นะครับถ้า strength ปูนสูงหินที่เอามาผสมคอนกรีตใหญ่แหวกได้ยากนะครับดูอัตราส่วนให้เหมาะสมนะครับแล้วก็พิจารณาเรื่องด้ามเป็นหลักถ้ามีเหตุจำเป็นต้องใช้ควบคู่กันจริงๆก็ต้องหาตัวถ่วงมาให้ตรงนี้มันหนักขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้นิ่งๆแล้วก็ไปได้นะครับแต่ผมก็แนะนำแหละให้เอาตัวแป๊บประปาหรือด้ามท่อเหล็กน้ำหนักของตัวด้ามจะถ่ายไปลงหน้าหน้าใบกับลิ่มตัวที่เราจะเซาะร่องนะครับแล้วมันจะนิ่งขึ้นแต่ไงต้องตีเส้นนะไม่ใช่ว่าเทถนนคอนกรีตลานเรียบๆปั๊บแล้วก็วางโป๊ะแล้วก็ดันเลยนะไม่มีแนวไม่มีเลงอะไรเลยอันนี้ไม่แนะนำนะครับอย่างน้อยต้องมีแนวมีอะไรให้ตีเส้นให้ได้ก่อนนะครับดีดเต้าหรือดีดเชือกเอ็นให้มันเป็นรอยก่อนนะแล้วก็ดันตามเส้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่จะทำให้เส้นตรงตรงตามมาตรฐานนะครับแนะนำนะครับก็สนใจทักทายมาได้นะครับจากบ้าน เอ็น บี เครื่องมือช่างกับเกรียงเซาะร่องจอยรอยต่อถนนคอนกรีตนะครับจากบ้าน เอ็น บี เครื่องมือช่างสวัสดีครับ